สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ พอดีผมมาคิดอยากกิน หมึกย่างมาหลายวันแล้วครับ แต่ว่าผมมาไม่ทันร้านนี้ เพราะว่า ดึกๆเนาะเวลากลับก็จะกลับดึกๆหน่อยนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านปลาหมึกย่างอยู่ที่หน้าปั๊มปตทนะครับเนี่ยในเมืองเลยนะครับเนี่ยถนนเส้นเนี้ย ถ้าเลี้ยวขวาไปก็เข้าเมืองนะครับ ถ้าออกไปทางซ้ายตรงไปก็ไปโน่นเลย อำเภอสังขะนะครับ ออกไปถนนเส้น24นะครับ วันนี้เรามา ดูปลาหมึกกันก็สั่งมา10ไม้ครับเนี่ย โอ้ไม้ ให้ดูคนย่างเจ้าของร้านย่างครับ โอ้นี่ นี่ครับ ร้านนี้ถือว่าถ้ามาดึกแล้วจะไม่ได้กินนะครับ มาดึกไม่ได้กินแน่นอน นี่ น่ากินแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม นี่ อันนี้ไม่ได้ถ่ายใกล้นะครับก็ถ่ายไกลๆอยู่แต่ว่าซูมเข้าไปนะครับ เน้นเนื้อเน้นๆนะครับเนี่ยฮะโอ้ ผมถือว่าร้านเนี้ยขึ้นชื่อสุดๆเลยอร่อยด้วยนะครับ คุณผู้ชม ยั่วๆนะครับยั่วๆ โอ้ หมึกย่าง น่าอร่อยมาก เนี่ยผมสั่งไป10ไม้นะครับ10ไม้ก็ไม่เยอะนะฮะ มีลีโอหรือมีช้างมีสิงห์เย็นๆเนาะ การเลยนะครับ มาสุรินทร์ก็อย่าพลาดไม่พลาดนะครับเนี่ยร้าน ตรงข้ามปตทนะครับในบิ๊กซีเขาเรียกปตทบิ๊กซีนะครับ อ่ะมากันเลยนะครับ นี่เขาก็จะใส่ถุงให้เลยนะครับ อันนี้ไม้ละ10 บาทนะครับ ข้างล่างนี่15นะครับ อันนี้20นะครับ20โอเค เดี๋ยวได้ทานละน้องเขาจะราดให้ผมเลย โอ้เปิดฟ้าแล้ว นี่ครับ นี่ น่าทานมากๆโอเคครับขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ